สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว ขี่ไปบิดไปเที่ยวไปกับผู้พันนะครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวและมาแสดงความยินดีกับน้องนะครับ เป็นคนเชียงใหม่ เปิดร้านนะครับ เป็นศูนย์บริการซ่อมบำรุงและ service บิ๊กไบค์นะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของค่ายยุโรป อเมริกา หรือค่ายเอเชีย หมายถึงญี่ปุ่นและจีนด้วยนะครับ ชื่อ ziang zun bigbike นะครับ อยู่ที่ถนนเจ็ดยอดช้างเคี่ยนซอย 5 นะครับ พิกัดก็หาไม่ยากนะครับ search จาก Google ก็ได้นะครับ เป็นร้านที่ให้บริการครบวงจรนะครับ ในเรื่องของบิ๊กไบค์ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงน้ำมันเครื่องยางถ่วงล้อแบตเตอรี่นะครับ ให้บริการนอกสถานที่เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ มีสินเชื่อซื้อขายนะครับ แล้วก็ล้างรถตัวรอนะครับ ตรวจสภาพรถและต่อภาษีพรบด้วยนะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ziang zun bigbike นะครับ ก็เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงและ service บิ๊กไบค์โดยเสี่ยเซี่ยงซุนนะครับ อันนี้ผมให้ดูร้านของเขา วันนี้เปิดนะครับเป็นทางการนะครับ ก็อยู่ที่ถนนเจ็ดยอดช้างเคี่ยนซอย 5 นะครับ รายการผู้พันพาเที่ยว ขี่ไปบิดไปเที่ยวไปกับผู้พันนะครับ ก็จะพามาเที่ยวแล้วก็มารู้จักนะครับ ในเมื่อเราเที่ยว เราขี่บิ๊กไบค์เที่ยวเราก็ต้องรู้จักร้านที่จะ service ให้เรานะครับ ก็เป็นร้านที่ให้บริการครบวงจรนะครับ ผมให้ดูร้านเขานะครับ วันนี้เป็นวัน grand opening นะครับ ให้ดูบรรยากาศของการนะครับ เฉลิมฉลองการเปิดร้านของเขานะครับ ziang zun bigbike นะครับเจ็ดยอดซอย 5 นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับ มีบริการครบวงจรนะครับตรอพรภาษีนะครับล้างรถสินเชื่อซื้อขายนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกให้บริการนอกสถานที่นะครับ มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับจำหน่ายนะครับ ก็ใครผ่านมาทางนี้นะครับ หรือมาเที่ยวขี่บิ๊กไบค์จากต่างจังหวัดมาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ ถ้าอยากจะมาใช้บริการในกรณีที่รถท่านมีปัญหา ต้องการให้ service เป็นการเร่งด่วนก็แวะมาที่ ziang zun bigbike นะครับ ziang zun bigbike นี่อยู่ที่ถนนเจ็ดยอดนะครับ ช่างเคี่ยนเจ็ดยอดซอย 5 นะครับ วันนี้เปิดให้บริการนะครับ เป็นอย่างทางการเรียกว่า grand opening นะครับค่อยดูนะครับก็มีลูกค้าแขกผู้มีเกียรตินะครับ ให้เกียรติเข้ามานะครับ มาแสดงความยินดีกับเสี่ยเซี่ยงซุนนะครับ อันนี้ก็กลุ่มผู้พันพาเที่ยวนะครับ ที่มานะครับเป็นเกียรติให้กับ ziang zun bigbike นะครับ วันนี้เราก็บิดบิ๊กไบค์มานะครับ มาแสดงความยินดีกับเขานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถติดตามรายการผู้พันพาเที่ยวทางช่อง TikTok YouTube Facebook Instagram นะครับ ชื่อรายการเดียวกันคือผู้พันพาเที่ยวนะครับ แล้วจะพาไปเที่ยวนะครับ ไปดูนะครับสถานที่ใหม่ๆ แนะนำสถานที่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการให้ service ในเรื่องของการขับขี่บิ๊กไบค์นะครับย้ำอีกทีนะครับ อยู่ที่
ถ้าหัวใจพี่มีปีกบิน จะโบกบินไปหาเธอ บอกความรักท่วมท้นล้นเอ่อ ไปมอบให้เธอ แม้จะอยู่แสนไกล เนตรสีดำ วับวาวดังนิล จึงถวิลตราตรึงซึ้งใจ อยากเชยชิดนวลน้องนอนเคียงใคร พี่กลัวใครคว้าเอาไปแนบครอง ถ้าหัวใจพี่มีปีกบิน จะโบกบินไปคว้าจอง โอ้